เช้านี้ป้าแจ้งข่าวดีอะไร
ฮะ แล้วแต่เวลาพวกเจ้านะพวกเจ้านั่นก่อนนะ
นี่ไงกำลังดูอยู่กำลังดูคลิป
เขาจะไม่บอก
ฮะฮะ
อยู่
เหรอ บอกนะ
กำลังดูอยู่
เขาจะไปจุดธูปก่อนนะ
เดี๋ยวไม่ทันนะ FC
โอเค
ป้าไปแล้ว
กระเป๋าป้าก็นี้โอเคไปเราไปกัน
ข่าวดีใช่ไหม
ใช่ ไปย่า
ไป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  เลยวันนี้
ฮะ
ถ้าไม่เข้าไปดูนะไม่ถ่ายนะ
ดูอยู่ดูอยู่
อะไรนะ
FC เดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูอีก
เอาวานเอานักกรอบลงให้หน่อย เนี่ย นั่น เอาเหรอ ตอนนี้ป้ายังไม่เฉลยนะคะป้ายังอำเราอยู่ ป้าบอกว่าจะไม่ยอมบอกให้พระเจ้าไปดูคลิปก่อนว่าสั้น แต่ ต้องวิ่งแล้วต้องวิ่งแล้วต้องวิ่งแล้วไปเร็วเร็วเอง
เร็วโอ้โห
ก็เตาเละบอกเฮ้ยเกิดปุ่งตรวจกระทา
กระตุก
นี่เกิดปุ่งตรวจ เกิดถักเกิดปุ่งแต่ตรวจปุ่งมีเรียตรวจนะ
มือเสื้อมือ
กำลังเปิดอยู่
เอาไปกัน
สดใสเลยนะวันนี้ สดใสมากอ้าวคุณเจ้าดูเหรอตามกันมาเนี่ย
นี่ไงกำลังดู
ฮะ
กำลังดูกำลังดู
ไม่ได้ คืออะไรโอ้โหเราตื่นเต้นเลย
มันไม่ทันแล้วป้า
ป้าลงเมื่อกี้เองนะ
คลิปไม่ได้นะ
เด้อ
เฮ้ย นั่นเห็นไหมนะเราจะไปดูฟังพร้อมกัน
ฮะ ฟังพร้อมกันเลยเหรอ แอบทำคนเดียวว่าลูกหลับอยู่ไง
อันนี้ก็จำได้ว่าเป็นเก้าอี้เล่นเกมเนี่ย
<laughs> ลูกหลับอยู่
อันนั้นไหม
เอา ธูปเก้าดอกไหม
เก้าแล้วค่ะป้าไม่อันนั้นล่ะไม่อัน
ใบสีหมดใช่ไหมไฟแช็กบอก
ยาไปสีหมดเราก็ถาม
เดี๋ยววันนี้จะให้
ยังไม่รู้ใบสีเหลืออันเดียว
ไปชิมหมดเลยอ่ะ อ่ะพอดีป่ะ
ทำไมเน็ตมันหมุนนะ
คนหลับด้วยวันนี้
มันหมุน
เฮ้ย
ยังอยู่ป้าเดี๋ยวแป๊บเดียว
ทุกคนลำเฮ้
ฮะ
ย
โอ้ยทุกคนล้ำ
มันจะคัดดีกว่า
ก็เน็ตหมุนนะ
เฮ้ย ไม่คัดนะป้าไม่คัดนะ
มันจะคัด ฮะ ไม่คัดเหรอมีกี่คนเนี่ย
ไม่ต้องคัดค่ะ
เฮ้ย
เหมาหมดเลย
คัด
เหมาหมดเลย
มันต้องจ่ายนะวันนี้
เอ๊ะ
ได้วันนี้ต้องจ่ายวันนี้นะ
อุ้ยคนลุกคนลุกคน
เหรอคะ
ได้แล้วเราต้องจ่ายนะ
ลุก เดี๋ยวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวไปจุดธูปก่อน นี่ไงทุกคนเราหลอกล่อให้ยูทูบเบอร์ดูคลิปเรา ไม่ถ่ายนะคะทุกคนไม่งั้นเราจะขาดทุนนะ อ้าวใครมีสองมือไหมเนี่ยฝากซื้อหน่อยเดี๋ยวจุดธูป
หน้าตาสดใสมากเลยนะ
เดี๋ยวจะไม่ทัน ฟังไปด้วยก็เล่นไปด้วยนะแล้วค่อยมาคุยให้ฟัง
เดี๋ยวป้าจะคุยให้ฟังนะฮะระหว่างนี้เราก็ฟังคลิปไปก่อนครับ โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น
แจ็คเรามีไหม
ไปเช็คอยู่กับใคร
ปูมันไปส่งอันนั้นปูมันไปส่งน้องหมิวก็เลยยังไม่ได้เข้ามานาน
ไปร่วมงาน
มันมีกิจกรรม
ไปร่วมงาน
เขาก็พาลูก
ไม่ใช่ร่วมงานไปอะไรนะไปซ้อมนี่แหละ
กันนั่นแหละ
เนาะ
เขาจะมี
เพราะว่าเป็นพรุ่งนี้เนาะ
กำลังเปิดดูคลิปของป้าอยู่นะ
อันนี้เปียกหรือเปล่าเนี่ย มันจะเปียกใช่ไหมอยู่ข้างนอกดีกว่า
ได้บอก
เหมือนเดิมอะเนาะอะไรประมาณเนี้ยเหมือนเดิมละอะไรประมาณเนี้ย
ฟังคลิปไปด้วย ได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็เทียน เหลืออันเดียวอีหลีอันนี้ก็ได้
อ๋อเป็นสีเรือนเดียวบอก
ใบสีเหลืออันเดียว
เดี๋ยวขอพรให้พี่อ้อด้วยให้ เป็นกำลังใจให้พี่อ้อให้เข้มแข็ง ผ่านไปได้
แมงวันแมงวี
เขาโทรหาแอนก่อนหมู
ออกเลยนะแมงวันแมงวี
บอก
นั่งลงนี่นะแมงวันแมงวี ป้าก็ขอพรนะครับ ผมก็ขอพรผมนั่งพักผ่อนก่อน ขอบคุณ FC ทุกท่านที่แวะ ผมอยู่ด้วยกันในยามสายๆนี่แดดร้อน จากต้องเสียของนี่ ครับสวัสดีครับคุณ พะเยา ขอบคุณมากนะครับ ทางคลิป ก็ต้องขออภัยนะครับ โอ้มันคือ มืดเป็นแบบที่นี้ ที่ ที่ทางเข้ากับ
สำเร็จสำเร็จ
ครับสวัสดีครับคุณจอย คุณจอยทางไหนนะครับ
เคยฟังไม่จบเหรอ
จบแล้ว
จบแล้วเหรอ
รางวัลที่สี่
โอ้
โอ้
อุ้ยขนลุก
ห้าใบจ้า
ขนลุก
โห
โอ้
เห็นไหมพี่แอน
อุ้ย
คือว่า
ลุง
คือมันเดี๋ยวจะบอกเล่าให้ฟังนะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวมาฟัง
มัน
ข่าวดีกับป้าเอ็นยังไม่บอกค่อยเลย
นอก มันนอกเหนือจากความว่าถูกลอตเตอรี่นะ
คนน้ำตาไหลเลยทุกคน
คือวันเนี้ยป้าต้องใช้เงินก้อนเนี่ย200,000
น้ำตาไหลขนลุกเลย
เชื่อไหมว่าวันนี้ป้าต้องใช้เงิน
โอ้ยอยู่ๆนะ
จะเรียกว่า หนี้สินก็ได้ ก็เป็นหนี้สินนั่นแหละ นะทุกคนวันนี้ป้าต้องจ่าย200,000แล้วทีเนี้ย พรุ่งนี้ป้าต้องจ่ายค่าทนายอีก ทุกคนคงเดาไม่ยากหรอกว่ามันเท่าไหร่
ค่ะ
ทีเนี้ยเราก็เลยว่าเรารู้สึกว่ามันมาเดือนนี้มันมาแบบตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลยเรารู้สึกว่า
น้ำตาไหลเลยนะคะ FC
แล้วเราก็ยังไม่ตรวจลอตเตอรี่นะ เมื่อวานนี้ก็คือเตรียมที่จะจ่ายไว้หลายอย่างใช่ไหมแต่ว่ามันต้องบอกว่าเรามีความที่แบบ ทางนี้ก็ยากทางนี้ก็คือมันลำแบบว่า มันจะหาที่ไหนได้ที่แบบว่าจะทำให้เราแบบ ไม่ขัดสนอ่ะ
มันเยอะขนาดนี้เนาะป้าเนาะ
แล้วก็ตรวจไปน่ะพวกญาติที่ดูค่อยไลน์บอกแม่ๆหมดเลย <laughs> เขาแบบว่า
เจ้าตรวจเมื่อวานนี่บอก
คือมัน เขาตรวจเมื่อคืนตอน 3-4 ทุ่มนั่นแหละ
อ๋อ
โอ้
คือไม่รู้นึกยังไงนะ
โอเค
นึกตอนแรกเขาไม่ตรวจเพราะว่าเขาคิดว่า กี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่ถูกอะไรวันนี้เขาตรวจทีหลังก็ได้นะ
อ๋อ
เออ
แต่เมื่อคืนนี้นึกไปนึกมาจับลอตเตอรี่มาตรวจ แล้วก็ คือในใจเราก็บ่นปู่แหละว่าปู่ไม่ช่วยลูกช่วยหลานเลยมันถึงคราวอัตคัดแล้วนะมันถึงแบบว่ามันต้องได้
ปู่ช่วยปู่ให้ไง
จ่ายเขาแล้วนะแล้วมันต้องแบบว่ามันต้องหาให้ทันอ่ะ มันต้องหาให้ทัน แล้วทีเนี้ย คือป้าแอดจะรู้ดีที่สุดเลยสำหรับป้านะแล้วทีเนี้ย
อืม
แล้วก็ ตรวจไปตรวจไปเหมือนที่ป้าพูดในคลิปเลย
อืม
มันก็จะแดงแดงแดงแล้วก็รู้สึกว่า แต่เราก็แบบปูปูปูในใจเราจะคิดอย่างนี้ตลอดยังไงช่วยลูกช่วยหลานหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเหลือใบสุดท้ายเหลือป้าที่ได้นะ ที่ตรวจไป
แล้วอีกมันเป็นมันจะมี4ชุด
ค่ะ
จะมี4ชุดแล้วทีเนี้ย อีกชุดหนึ่งจะตรวจใช่ไหม ก็ มันมาเราจะมัวแต่มองจอใช่ไหมว่าเราตัวเล็กก็มองจอมองจอแล้วก็แดงแดงแดง พอเรามองจออีกเอ้ามันก็ตาฝาดแล้วมันเขียว
อืม
มันเขียวแล้วแบบว่า
อืม
มันเป็นรางวัลที่4ด้วยแล้วก็
อืม
โอ้
มาดูแล้วก็หันมาดูลอตเตอรี่เฮ้ย5ใบ
โห
โอ
แล้วก็แบบว่า
้
อุ้ยนี่คนลุก
โอ้ขนลุก
คนคิงลุกเลย
คนลุกเลย
ยังอีกแล้วแล้วถือว่าเราก็
ขนลุกขอบคุณองค์ปู่มากค่ะ
ปู่ให้เลยนี่ปู่ให้เพราะว่ามันหนักนะ
โอ้โหเลยอยู่ไม่ได้โทรหาแอนเราก่อนเพื่อนแอนไอแอน
แอนก็พอยังไงงงเงขึ้นมา
ไอ
กี่ทุ่มตอนนั้นกี่ทุ่ม
ก็4 ทุ่มแล้วมั้งเพราะว่าป้ามาถึงก็ดึกนะดึกไหมเมื่อคืนเนี่ย
อ่า อ่า
ดึก
อ่าดึก
มืดแล้วนะ
ดึกดึก
มืดแล้ว
ดึกแล้ว
เราขึ้นไป
แล้วก็
อ่า
แล้วค่ะป้า
กว่าจะทำนู่นทำนี่เตรียมนู่นเตรียมนี่นะทุกคนวันนี้ก็
อ่า
นี่ไปแต่เช้า
อืม
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก็ขอพรให้พี่อ้อด้วยเพราะพี่อ้อไม่สบายก็อยากให้กำลังใจพี่อ้อเพราะว่าท่านพี่อ้อเองก็ดูแลป้ามาตลอด
อืม ค่ะ
นะทั้งให้กำลังใจทั้งสนับสนุนเวลาทำบุญทำอะไรตลอดนี่พี่อ้อไม่สบายป้าก็มาขอพรปู่ให้พี่อ้อแต่เช้าเลยแล้วก็มาขอบคุณปู่แต่เมื่อคืนป้าก็ไหว้พระขอบบุญแล้วแหละ
อืม อืม อืม
แล้วก็ วันนี้รู้สึกว่าได้รับโอกาสที่ดี บางคนอาจจะไม่เชื่อในสิ่งที่แบบว่าเรากำลังลำบากเรากำลังแบบ มืดแปดด้านอยู่เนี่ย แล้วมันมีตรงนี้มาแบ่งเบาเราเนี่ยมันรู้สึกว่า เหมือนป้าที่ผ่านมาเหมือนกันที่ป้าแบบว่าป้าจะลำบากเนี่ย จะเป็นค่าทนายจะเป็นอะไรก็ตามมันช่วงที่แบบต้องจ่ายน่ะ มันจะมาแต่แบบว่า ไม่ใช่ว่ามีจะล้นเหลือนะแต่มันจะมีพอดีกับจ่ายตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
ณตอนนั้นเลยแล้วก็รู้สึกว่า นี่คือเป็นความโชคดีของเราจริงๆที่แบบที่ดีใจที่แบบ ต้องร้องไห้คนเดียวเลยนะเพราะแบบน้ำตาค่อยซึมเลยเพราะแบบว่า
อ๋อ
ช่วงที่เราลำบากแล้วแบบจะไปไหนไม่ได้เนี่ย เรานึกถึงน่ะ
ลุงก็พูดอยู่
เรา นึกน่ะ
อืมแล้วมัน
ทุกคนคิดดูนะว่ากูจะไปหาที่ไหนจะไปหาที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรา
ปู่ช่วยเลย
ค่อยเนี่ยโอ้ค่อยแบบว่า
อืม
เมื่อวานเมื่อคืนนี่สั่นสั่นทั้งตัวเลยบอกให้แม่หมดเลยไปบอกไปบอกไปบอกไลน์บอก
แล้วทีนี้บอกแอนแอนว่ายังไงวะเนี่ย
ที่นะคะนี่ก็
ไอ้แอนก็อาจารย์กระเจือกอะไรของมันแล้ว
สุดขนลุกนะคะเมื่อป้าแตนแจ้งข่าวดีนะเรื่องนี้นะ
ส่งสติกเกอร์ วันนี้ก็เลยมาจุดธูปขอพรปู่แล้วก็ขอบคุณปู่ด้วยวันนี้
ป้าก็พูดแบบ เสียงสั่นเครือเลยนะคะ วันนี้นะรู้สึกแบบดีใจมากๆนะคะแล้ว
ได้ ฮะ
ห้า
ก็
5 ใบ
ใบ
สำหรับ
สรุปครับ
ใบ
คลิปนี้ก็ยินดีกับ
รางวัลละ
ที่เข้ามา
ป้าแตนนะคะ
40,000 หรือเปล่า
รางวัลที่ 4
รางวัลที่สี่
5 ใบนะคะทุกคน
ห้าใบนะฮะ
โอ้ดีใจกับป้าด้วยนะคะ
รางวัลละ 40,000 ยอดเลย